สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ อยู่กับผมช่องอีสานบ้านนา วันนี้ผมก็ได้หมูสามชั้นมา3เส้น ผมก็จะทำหมูกรอบให้พี่สาว พี่สาวก็จะเอาไปกินกับส้มตำครับ ก็เลย ซื้อมา4เส้นเอามาทำหมูกรอบครับผม อันดับแรกเราก็ต้มไปก่อนเลยครับ ก็ ใส่เกลือไปสักช้อนหนึ่งครับผม เราก็จะต้มไปเงี้ยจนให้มันเดือด ประมาณสัก 40-45 นาทีหรือ 50 นาทีประมาณนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้หมูกรอบเราก็ต้มได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นเลยครับ หมูกรอบที่ผมซื้อมาอาจจะไม่ได้เป็นแผ่นนะฮะ พอดีผมไปซื้อที่โลตัสมา เขาก็จะตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้มา ผมก็เลยเอาเป็นแบบนี้เลย ต่อไปผมก็จะเอา ส้อมมาจิ้มตรงหนังนะครับ ผมก็จะจิ้มประมาณนี้ จะ หมัก หมูกรอบของเรานะครับ ผมก็จะใส่น้ำส้มสายชูไปนิดหนึ่งนะครับผม ไปก็เกลือก็ได้นะครับหรือเป็นผงปรุงรสก็ได้นะฮะ แล้วแต่ความชอบเลยครับผม ผมก็จะใส่ประมาณนี้
อาเซีย
แล้วผมก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะครับอันนี้ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ
มาเด้อนาเกียร์คุณเด้อนาเกียร์เด้อ บางมันไอ้ได้
ผมก็จะคนให้ละลายก่อนนะฮะ แล้วก็ไปหมัก ต่อไปเราก็จะหมักเลยนะฮะ เราใส่ด้านนี้ก่อน ผมขออนุญาตใช้มือนะครับผม เราก็ เอาด้านหลังลงนิดหนึ่งฮะ ต่อไปผมก็จะเอาไปตากแดดนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าที่บ้าน เราไม่มีเครื่องอบ 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงประมาณนี้นะฮะ ส่วนไม้ไผ่รอบๆนี่คือตอกของแม่นะฮะ ตอนนี้หมูกรอบเราก็ แห้งได้ที่แล้วเรามาทอดกันเลยครับผม ทอดก็ระวังกระเด็นด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะปิดฝาหม้อไว้นะครับ เพราะว่าอาจจะกระเด็นนะครับ ต่อไปเราก็จะกลับข้างกันเลยครับผม ส่วนไฟที่ผมทอดเนี่ยก็ไฟประมาณสักไฟกลางนะครับผม โอเคฮะ เราก็จะทอดอีกสักพัก หมูกรอบของเราก็ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นกันเลยครับผม เดี๋ยวผมก็จะสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราไปเจอกันที่บ้านพี่สาวเลยครับผม ตอนนี้เราก็ถึงบ้านพี่สาวแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ มาเนาะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรออันนี้หมูกรอบนี่ นี่เจ๊ถึงแล้วครับผม
ไหนสวัสดีค่ะโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยหมูกรอบเรามาแล้ว เดี๋ยวเอาออก
เดี๋ยววันนี้ก็ พี่สาวจะตำส้มตำกินกับหมูกรอบที่ผมทำนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะวัตถุดิบมีอะไรมั่ง อันนี้มะละกอบ้านหลังบ้านคุณแม่ค่ะ
ครับผม
อันนี้หลังบ้านคุณแม่ อันนี้ผักก็ เมื่อเช้านี้น้องชายซื้อมาจากตลาด กินกับส้มตำ นะคะอันนี้น้ำปลาร้า มีอยู่2ยี่ห้อที่ใช้ คือตำนัวกับปลาร้าไหม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะตำอ่ะจะเอามามิกผสมกัน เป็นคนที่ชอบกินเผ็ดเปรี้ยวหวาน เอาเลยค่ะเริ่มตำกันเลยนะคะ อันนี้เอาแบบสไตล์แบบ
บ้านเราเลยเจ๊
บ้านๆมีอะไรก็ใส่แบบนั้นนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้ เป็นอันนี้ตามที่บอกตัวเองเป็นคนชอบกิน เผ็ดเปรี้ยวหวาน อันนี้ผงนัวนะคะผงนัว
ผงนัวนี่ตำชอบเลย
ผงนัวนี่แล้วแต่ใคร จะชอบอันนี้เป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วคืออันนี้จะตัดหวานนิดนึงนะคะไม่มีน้ำตาลปี๊บขออนุญาตใส่น้ำตาลทราย
อ่า อืม
อันนี้ จะใส่ปลาร้าอันนี้จะใส่ปลาร้าไม้กับตำนัวอย่างละครึ่ง เป็นคนที่กินส้มตำไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าอยากได้ความนัวของปลาร้า
เจ๊อันนี้เจ๊จะให้ผมหั่นไหมหมูกรอบนี้ให้ผมหั่นนะ
เออหั่นก็ได้นะ
เออนะมันจะได้กินง่ายหน่อยโอเค
ไม่มันจะได้กินง่ายๆหน่อย
ผมหั่นให้
มันจะได้กินง่ายๆหน่อย อันนี้ไม่ได้ตำเผ็ดมากนะคะ เพราะว่า เผื่อลูกๆจะทานด้วย ลีออนจะทานกับแม่ไหมลูก
อันนั้นทานกับแม่เด้ออันนั้นทานกับแม่เด้อ
จะทานกับแม่ไหม ไหนดูซิสีสันน่ากินไหม
น่ากิน
น่ากิน
เออ
โอ้ยน่ากินจะกินกับแม่อยู่บ่ อันนี้ตักใส่ถาดเลยนะคะ
ตักใส่ถาดเลย
ตักใส่ถาด เดี๋ยวมาชิมดูกันว่า ส้มตำกับไอ หมูสามชั้น ทอดกรอบจะนัวขนาดไหน
ส่วนหมูสามชั้นก็หั่นเสร็จแล้วนะครับพี่ๆนี่ฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยแซ่บอยู่บ้านก็ยังได้เลยไม่ต้องไปร้านอาหาร เห็นแล้วน้ำลายไหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ตำส้มตำเสร็จแล้ว
เร็วจังวะ
ตอนนี้ก็จะมาถึงช่วง
เร็วจังอะ
ลุยพวกเราว่ามันอร่อยไหม
ครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันเลย
ถั่วพลู ถั่วพลู
ไปกินอะไรเดี๋ยวเอาข้าวไว้ให้ยอดก่อน
ถั่วพลูนะคะอันนี้ใบบัวบก ใบบัวบก ภาษาเขมรเขาก็จะเรียกอะไรนะบีม
เจ๊ไกรงครับ
ไม่รู้ไม่รู้
จีแกรง
เจ็บครัน
ภาษาเขมรเรียกจีแกรงค่ะ
รู้หรอไม่รู้หรอ
อันนี้ผักชีลาว
ผัก
ผักชีลาวภาษาเขมรไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน
ลาว ชิลาว
อันนี้สตอค่ะ สตอนี่เกะไว้เรียบร้อยแล้ว
ต่อ
มันหวานไหม
สตอเหรอลูก กลิ่นมันจะเหมือนเม็ดกระถิน อ่ะลองชิมดูเลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะลองเลยมาวินหนู เอาหมูกรอบก่อนบีม ขออนุญาตเปิดมือนะคะ
ขอ
ส้มตำ
ผมขออนุญาตเปิดมือครับ
ส้มตำมันจะต้องเปิดมือมันถึงจะได้อรรถรสว่าเป็นยังไง เป็นยังไงว่าอร่อยไหม
อืม
อร่อยไหมลูก กรอบไหมโทษนะคะ
กรอบกรอบ
กรอบมากเลยครับ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก วินเอาสตอไหมลูก
เมื่อกี้อะไรย้อน
อร่อยมากเลย อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆ
บ๊ายบายกลับบ้านแล้ว
ฟังเสียงหมูกรอบกรุบกรุบ
มีน้ำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเอาน้ำให้
กรอบมาก
เนื้อน้ำอ่ะ
กินเลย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 ได้เจ๊เดี๋ยวผมมานี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนพี่ๆท่านใด อยากทำหมูกรอบก็ไปดูในคลิปได้เลยนะฮะ ส่วนวันนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ